ความรัก ทำให้คน ตาบอด แต่ถ้าเรารัก เธอตลอด ถึงตาบอด ก็ยังรัก หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับสองร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับอิ่มไม่มีอดครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สองครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ จานอักขระเลขยันต์ครับทั้งองค์พระเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ปิดตาหล่อโบราณครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลแน่นๆเลยครับ สวยคมสวยมันครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ เนื้อโลหะเปียกทองคำครับ ออกเนื้อทองคำเลยครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับยิ้มอย่างมีความสุขครับ รายการที่ห้าครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรครับ เนื้อสามกษัตริย์ครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่หกครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆครับออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆเลยครับ ออกเนื้อช็อกโกแลตเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ สมเด็จวัดเขาตะเขาครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ลงรักเก่าครับดำๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าสภาพใช้ครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆครับลงรักเก่าครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อนวลๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อมันๆแก่งๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ลงรักเก่าครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ หล่อล่ำ perfect เลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระขุนแผนครับเนื้อผงครับ เนื้อผงเก่าครับไม่ทราบที่ครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ครับ มหาโชคมหาลาภครับ เมตตาค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ตอกโค้ดรูประฆังครับ ตอกโค้ดรูประฆังธรรมจักรครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นพระหูยานครับหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วหลังลายผ้าครับเป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วออกชินเงินเลยครับ หูยานลพบุรีครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับน่ามองน่าบูชาครับ สองร้อยบาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่ากับดำเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเย็นๆครับ ถูกใจได้เลยครับ สองร้อยบาทก็เสียวได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ ขอบคุณครับ